เอโล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองครับ เทเลทับบี้ 3 นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมเทเลทับบี้ 3 นะครับ เอาล่ะ เราไปกดที่ Google เลยนะครับ Google นี่แหละดีที่สุด เขียนว่า เอ็งเซเลทับบี้ 3 ครับผม ไปกดตรงนี้นะ ตรงนี้ จากนั้นไปกดสีเขียว กดตรงนี้ ใครสะดวกอันไหน ผมสะดวก Google Drive นะครับผม Google Drive ผมสะดวก Google Drive มาก สะดวก สะดวกมากเลย ไปกดที่ดาวน์โหลด กดเลย จากนั้นก็กดดาวน์โหลดต่อไป แค่นี้เราก็ได้เกมสเลนดี้ทับบี้ 3 นะครับผม แค่นี้แหละครับผม มีเวลาแค่นี้เอง สวัสดีครับ บ๊ายบาย